เอาละฮะคุณผู้ชม <laughs> ช่วงนี้กำลังมันนะฮะกำลังติดเกมนี้นะ ก็เลย cast กันหน่อย โอเคก็มาอยู่ใน part ที่สามนะฮะ กับไอแซค คลาร์กของเรานะฮะ กับใครก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้จาก part ที่แล้วนะ ก็มีแค่ plasma cutter กับปืนนี้อยู่เหมือนเดิมนะฮะ มาต่อกันเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่ในยานนะจาก part ที่แล้วที่ถูกหนีออกมา จากรถไฟนะฮะ มาดูกันว่ามีอะไรมั่ง หาของเก็บสิ มีอะไรให้เก็บมั่ง objective เราให้ออกประตูนั้นไปนะฮะ ขอดูของก่อนว่ามีอะไรให้เก็บมั่งนะฮะ รู้สึกจะไม่มีนะฮะ ไป Open Hello
All right, everyone, listen up.
ห้องอาบน้ำแน่เลย
Thirteen days ago, Agent Ellie Langford and her team attempted a blind shock
โอเคนะฮะ
to an uncharted planet.
สิบสามวันที่ที่ผ่านมานะ
She believes it holds the secret to tackling this marker epidemic.
เอลลี่หรือแฟนของเรานะฮะ
But we've been unable to make contact.
ไปเจออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทัน <laughs> โอ้ ย
Our number one priority is finding and securing Agent Langford and her team.
แต่เราติดต่อพวกเขาไม่ได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เราต้องทำบริการปฏิบัติการช่วยเหลือคุณนายแอลฟอร์ดแลงฟอร์ดหรือแล้วก็ทีมของเขานะฮะซึ่งก็คือเอลลี่นั่นเอง ไปต่อกัน นี่คือยานของเราสินะ นั่นแหละมีของให้เก็บสักที โอเค ยาสองขวด อันนี้อะไรไม่มีใช่ไหมโอเคลงไป อยากรู้ยานอวกาศของจริงเครื่องยนต์มันจะดังขนาดไหนวะเนี่ย มันคงไม่เงียบเงียบเงียบงี้หรอกมั้ง มันต้องดังมากๆกับเครื่องยนต์อะโอเค โอ้ นี่มันอะไรกัน ขอเดินไปดูได้ไหม โอ้โห โอ้โห โอ้ย ตาจะบอด อ๋อ เหมือนเรากำลังเดินทางข้ามเวลานะฮะ ใช่ไหมวะ เหมือนยานทะลุมิติประมาณนี้ โอ้โห หันทางนี้นี่แบบมากูเดินอย่างนี้แม่งเลย <laughs> มันจะสว่างไปไหนวะ อ๋อ ปวดตา อืม โอเค ไปดีกว่า มาที่ห้องควบคุมดีกว่า ถึงแล้วนะฮะ ได้หันไปเจอแน่เลย นั่นไง นั่นไง โอ้ย
Standing by.
อีกสิบห้าวิ ถึงไหม
All right, people, we're going in blind.
แล้วกูต้องจ้องไอ้นี่ อะไรพวกที่นั่งอยู่งั้นแม่งนั่งยังไง
Take flight on that exospectrum.
วะ
Rook, count it out.
อ๋อ
Beacon locked, deshocking in
โอเค ออกจากเครื่องย้อนเวลาภายในห้า สี่
three,
เฮ้ย ไม่ใช่เครื่องย้อนเวลาบีคอน
one.
เครื่องเดินทางนะฮะ ให้เดินทางเร็วมากนะฮะ โอเค ถึงแล้ววู้เหมือนการให้เดินทางไกลขึ้นนะ
Moon.
มันคืออะไรวะ
What's left of one.
มันคือดวงจันทร์นะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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  มันคือดวงจันทร์ที่เหลือ ดวงจันทร์ของเราเนี่ยฮะ แต่เหลือจากซากพวกนี้นะ
This place is a
เหลือขยะนะ ตอนนี้พวกนี้มันกลายเป็นกองขยะซะแล้ว
Any sign of Ellie's ship?
ดูเหมือนเป็นหลุมศพมากกว่า
I'm reading several transponders, but none of them are ours. According to the registry,
เหมือนเจอ
Sovereign Colonies warships.
วัตถุอยู่ เจ็ดอย่างแต่ว่า
You see these? Be over two hundred years old.
ไม่ใช่ของเราเลยนะฮะ เป็นสีแดงทั้งหมดเลยบนเรดาร์นี้นะฮะ
I'm getting It's an S O S coming from that ship dead ahead.
เรือลำนั้นมี สัญญาณ เอสโอเอสอยู่นะฮะ
C M S Colony.
It could be Ellie.
อาจจะเป็นของอีลี่ก็ได้นะ
All right, Rosie,
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
five hundred clicks.
Aye, sir.
โอเค
Those lights.
ไปกันเลย
Beacons?
Hang on.
ไม่ใช่
Mike!
ระเบิด
Out of here!
นั่นไง อยู่ดีมีกับระเบิด เด้งใส่เรือเรานะ ตุ้ม โดนปะไม่ไม่โดน อ้าว โอ้โดน โอ้ โอ้โห อ้าว แล้วไอแซคกลัว เอาโดนดูด ไอแซค จับเมาส์แล้ว เมื่อกี้กอดอกอยู่ ไอแซค หนี หนีลูกหนีหนี ไปสิ ไปสิ เออ โอ้ขาขา เออเออเออ ผู้พัน ผู้พันขาติดเหรอ ผมช่วย ผมช่วย เออ มา
Grab some of that paneling and seal up that doorway.
Since when are you giving the order?
โอเค
There's somebody else has a fucking plan. Look, I'll explain as I go.
บอก นี่บอกว่า
Where can I find an E V A suit?
ทำนายสั่งใช้ได้แต่ตอนไหนเนี่ย เราตอบไปตั้งแต่มึงไม่มีแผนเลยไง โอเค ไปทางนู้นกัน ทางที่เราเพิ่งจะเดินผ่านลำแสงไปเมื่อกี้นะฮะ โอ้โอ้ไป ไปสิ เออ วิ่ง อู้ โอ้ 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 อย่า อย่า ลอยอีก ลอยอีก อย่าลอย อย่าลอย จับไว้ เกาะไว้ ไอ้แซคเกาะไว้แกโอ้ ตก โอเคฮะ เอาเอาไอ้แซคเป็นไร ไปต่อ ไปต่อ ทำไมไม่เดินฝั่งนี้แล้ว ไป โอ้ แตก กระจกแตก โอ้ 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 จะตายแล้ว ไอ้แซคจะตายแล้ว โอ้ย แดง แดงแล้ว แดงแล้ว ถึงหรือยัง ถึงหรือยัง อ้อ ถึง โอ้ย กูกลัวไอแซคตาย เร็วกินยาเร็วไอแซค เออ ชุด ชุด เอามาชุดอะ ใส่ชุดสิ เออ ใส่ ดีมาก นั่นแหละ เอา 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 เป็นไร เพิ่งจะเริ่มเนี่ยนะ เพิ่งจะเริ่มมาได้ห้านาทีเนี่ยนะ เอา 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 หมวก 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 เก็บหมวก เก็บหมวก ไอ้แซค ใส่ เออ ทุกอย่างเงียบลงทันทีนะฮะ
I'm gonna try to free it from out here.
ทำไงต่อ ฉันจะพยายามเข้าไปให้ได้ อันนี้เหมือนจะเป็นชุดเกราะแบบเดินอวกาศได้นะ คือมีเจ็ตนะ ซึ่งแบบปกตินี่จะแบบแค่มีหน้ากากเฉย
I can see the room. Rosen, Locke, brace yourselves.
ๆโอเค
Once I release the clamps, it's gonna blow us clear of the Eudora.
เตรียม ตัว
Everyone find something to hang on to.
อ่าฮะ เอาไงต่อวะ มันให้เรามาหาไอ้นี่แล้วไงต่อ ชึบ ดึงออกมา เออ นั่นแหละ ฝั่งนู้นด้วย ดึงออกไป โอเค เอาเรียกมา ไงต่อวะ เดนเจอร์เลยเว้ย เอาไงต่อวะ release release เอาไง โอ้ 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 อะไรวะ เออ เดี๋ยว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 เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เอาเอาไอแซค ไอแซค ไอแซค ตามมันไปลูก ตามมันไป เออ หลบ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 ของ หลบของ หลบของ
I can't slow it down.
Try to steer towards me!
ระเบิดระเบิด ระเบิดเราต้องตามไอ้
I can almost reach you!
กล่องไปนะ ไอ้กล่องนี้นะฮะ
Whoa,
เอ้ยเอ้ย
Mike!
อย่าชน อย่าชน
Mike!
อย่าชน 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 วู้ เราต้องตามเอากล่องนั้นไปนะฮะ กล่องนั้นมันมีค่า มันคือกล่องอะไรไม่รู้นะ เฮ้ย เฮ้ย หลบ เออ โอ้
Isaac, where are you?
ระเบิดอีกแล้วระเบิดอีกแล้ว ระเบิด อีกแล้ว
I'm coming! Just hang on!
โอ้ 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 อย่าชนกัน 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 ระเบิดก็เยอะจังเลยอ๋อระเบิดก็เยอะจังเลย หลบ หลบสิ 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 ทันไหม ทันไหม โอ้โอ้อย่า ใจเย็น ใจเย็น อย่าชนกัน อย่าชนกัน ถึงไหม ถึงยัง โอ้ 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 เฮ้ย part นี้คงไม่ได้ยิงเอเลี่ยนใช่ไหมโอ้
Watch it!
I can't see around it.
Then punch through it!
ฉันบังคับมันไม่ได้
No. Oh no!
เข้าไปเข้าไป เออ นั่นแหละ
I got it!
รู้สึกเหมือนจะมีคน
I got it!
เนี่ยนะ ได้แล้วนะ
Control! I'm full thrusters!
เหมือนกับคนชุดแดงเนี่ยจะเป็นคนควบคุมได้นี่เห็นไหม
Oh.
มีคนนึงคอยควบคุมกล่องนี้ไว้นะ
Uh, okay. There we go.
โอเค
Jesus.
เรียบร้อย แล้ว
Let's not do that again.
ไป
Can you make it to that cargo dock?
Yeah, yeah, you think there's air on board?
Ellie's S O S is coming from somewhere inside, so let's hope so.
โอเคฮะตอนนี้ เรามาอยู่ในยานเละๆลำหนึ่งนะฮะ โอเค ให้หาทางเข้าเรือลำใหญ่นี้ไปให้ได้นะ เราก็จะเข้าไปกันเลย ตามเพื่อนไป โอ้ยเหนื่อย
It looks like the power's out everywhere. There's no way to activate the cargo doors.
I think there's a manual crank on the other door. See it?
รู้สึกเหมือนจะมีวิธีเปิดประตูนี้
Right.
แบบแมนนวลอยู่นะฮะ
I'll see if I can get inside.
ดูว่าผมจะทำได้หรือไม่ ให้ทำไงฮะตอนนี้ ให้เข้าไปในนั้นเหรอฮะ โอเค ยี่สิบเมตรนะ เข้าไป เข้าไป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  โอเค เปิดซะ ต้องทำไง โอเค เราจะใช้ลำสีนี้เป็นการหมุนนะฮะ โอเค โอ้ ลม ลม อ๋อ อย่าบอกนะคุณจะเจอตัวอะไร
Air.
โอเค
Dust.
Any sign of Ellie?
No.
เปิดคาโก้นี้ให้ได้นะฮะ
Here in a long time.
เปิดมา
Open the cargo doors. Hang on.
ขอร้อง อย่าเพิ่งเจอตัวอะไรเลย เออ โอ้โห จะบอกว่าไม่เจอก็คงไม่ได้แล้ว โอ้ย ขอร้อง อย่าเพิ่งเจอ อย่าเพิ่งเจอ โอเค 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 อันนี้คือเราจะเอาเพื่อนเข้ามาได้แล้วนะ เปิดประตู นั่นแหละ ดีมาก เพื่อนเราเข้ามาแล้ว โอ้ย เฮ้ย
How much longer?
Yeah, we're working as fast as we can.
เราพยายามทำให้ดีที่สุดอยู่
I can't stop the bleeding.
เออ ไอ้นี่ยกได้ ไป
Isaac, okay, meet me at the door. I can let you in from this side.
ส่งไป ส่งไป ส่งไปให้ เพื่อน
Right there. Now get in here and give me a hand.
อ้าวไม่ใช่เหรอ นึกว่าให้ส่งให้ เอาไงต่อ กลับไปหาเพื่อนนะ โอเค กลับไปหาเพื่อน ตัวนี้นี่เอง อะไร Heavy Stand Frame เก็บมา อ๋อ เหมือนไว้ประกอบชิ้นส่วน
Isaac,
ปืน
Ellie's S O S is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen and Locke.
โอเคฮะ เราจะเปิดไอ้นี่ไม่ได้นะ โอ้ย มืด มืด มืด
Here you go.
อย่า ผม กลัวความมืด
Don't stray too far. That's an order.
เปิดประตู ชึบ โอเค อันนี้คือ ไม่รู้เก็บก่อนนะ Tesla Core นะฮะ ประกอบปืนอีกเช่นกัน โอเค เปิดประตูซะ ฮัลโหล มีอะไรไหม สวัสดีครับ อัปเกรด circuit นะฮะ โอเค เฮ้ย อันนี้คืออะไร
It's a dead end.
ยังใช้ไม่ได้นะฮะ มันคืออะไรมั่งก็ไม่รู้นะฮะ อ่า เปิดกล่องได้ เปิดมา เอากระสุนมา อันนี้คืออะไรฮะ อย่างนี้แน่นอนฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องพลังงานฮะ ฮึบ เข้าไปดิ ทำไมไม่เข้าวะ เข้าไป เข้ายัง ว่าตกลงมันเข้าหรือไม่เข้า เอาออกมา แล้วก็ใส่เข้าไป เออ แค่นี้เหรอ เอาแล้วโผล่เข้ามาทำไม ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เอาไป โอเคดูซิเราขึ้นข้างบนไปทำอะไรได้มั่ง ตอนนี้เงียบๆแล้วเนี่ย กำลังงงๆอยู่ จะบอกนะแค่ขึ้นมาเอาของ นั่นไง แค่ขึ้นมาเอาของใช่ไหม ทำไมต้องทำเสียงด้วยวะ ทำไมต้องทำเสียง เออ ทำไมต้องทำเสียงเอ้ยด้วย ตกใจหมด โอเค ลงไป มีบันไดอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ฝั่งนู้นฮะ มีอะไรไหมเอ่ย ขึ้นไปดูสิ โอเค ปีนบันไดแบบรวดเร็วทันใจ มีประตูที่ใช้การไม่ได้อยู่นะฮะ แสดงว่าทางเดียวที่ต้องทำก็คือ เอาไอ้นั่นใส่เข้าไปให้ได้สินะ จะใส่ยังไงวะ รู้สึกว่าแม่งใส่ไม่เข้าอ่ะคุณผู้ชม อันนี้คืออะไรเอาออกมา ไม่ใช่ ต้องใส่ไอ้นั่นนะถูกแล้ว ใส่เข้าไป เออ โอ้ กว่าจะใส่ได้ อ่ะ ประกอบปืนกันหน่อยดีกว่า
There's a bench on the same circuit.
โอเค เทสลาคอ
With all the parts lying around here, I bet I could make a better weapon than this one.
ได้ของมานะ เราทำอาวุธใหม่ดีกว่านะ โดยแค่ปีแค่นี้ก็พอนะ โอเค รู้สึกว่าเราจะไม่มี ไม่มีอะไรเลยนะฮะ เราก็มาเปลี่ยนปืนแล้วกันนะฮะ โอเค ทำที่ทำยังไง เรายกเลิกการยกเลิกการสร้างปืนได้ไหม โอเค เรามาดูซิ ว่าปืนนี้สามารถอัปเกรดอะไรให้มันได้มั่งนะฮะ โดยที่กูเลือกอะไรได้บ้างเนี่ย lower two ไม่มีเลยนะฮะ attachment นะ ไม่มีเลยนะฮะ lower ไม่มีเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นปืนกูก็มีแค่นี้ก็พอนะฮะ โอ้ย เกลียด โอเค ไปไหนต่อฮะ เร็ว เดี๋ยวถึงการเซฟครั้งต่อไปผมก็จะปิดคลิปแล้ว โอเค เข้าประตูนี้ไปนะฮะ Open กำลังเปิดนะฮะ โอเค ไป โอ้ โอ้ ทำไมต้องมีเลือด แล้วเพื่อนกูไปไหนหมด คิดเหรอว่ากูไม่กลัวเนี่ย อ้าว เปิดไม่ได้ อ้าว มืด มืดทำไมคะ โอ้ย อืม โอเค โอเค อุ้ย ตัวอะไรวะ นั่นมันตัวอะไร เดาว่านั่นไง มันต้องโอเชดนั่นไง มา มาเป็นมีหนามด้วย มีโอ คิดว่าเอ้ย แขน โอ้ อย่า อย่าวิ่งเร็ว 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 ผมไม่ชอบพวกวิ่ง ผมไม่ชอบพวกวิ่ง ไม่ชอบพวก ไม่ชอบพวกวิ่ง เออ ไม่ชอบ อย่า อย่า เออ หัว หัว หัวแตกไป หัวแตกไป เออ โอ้ย นี่ เอา plasma cutter plasma cutter plasma cutter กูหน่อย plasma cut กู plasma cutter กูช่วยอะไรไม่ได้เลย เออ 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 เออ
Hey guys.
อ๋อ
What is it? What's going on?
I just got jumped by what's left of the crew.
What? No one could have survived out there.
โอเคนะ ฮะ
They didn't survive. They got turned into those things. What? Okay. What do we do?
รู้สึกว่า จะโดนพวก
You keep your weapon ready and you stay the hell away from the ventilation ducts.
พวกนี้นะฮะ เนโคมอฟบ้าบอเนี่ยนะ ฮะ
Shoot for the lips. You got that? I said you got that!
โอเค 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 กูชักจะกลัวแล้วนะ กูว่าต้องเจออีกแน่เลย โอเคฮะ บรรยากาศเงียบเหลือเกิน แล้วกูเป็น ผมเป็นคนยิงปืนไม่แม่นซะด้วยสิ ต้องมีนั่นไง มาเป็นดักแด้ ยิงก่อนได้ไหมเนี่ย ยิงก่อน อ้าว เฮ้ย ตรงนี้ก็มีเหรอ ตรงนี้ก็มี เออ อย่า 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 ไม่เอา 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 อย่า อย่าเข้ามา อย่าเข้า ขาขาดไป ขาขาด ขาขาดไป อุ้ย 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 อย่า ขา ขา ขาขาด ขาขาด เออ นี่ก็แขน แขนปุ๊บก็กระทืบ อืม เฮ้ย มีอีกเหรอ นี่นั่นไงชิบหายแล้วไง มึงอย่าวิ่งเร็วดิ อย่าวิ่งเร็วกูกลัว อย่า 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 เออ โอ้ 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 กระทืบ กระทืบ กลัว กลัวแล้วเถื่อน กลัวแล้วเถื่อน เออ เฮ้ย กินยา แหม แค่นี้คิดว่ากลัวเหรอ คิดว่ากลัวเหรอแค่นี้ ไป โอเคฮะ คอยสังเกตครับว่า โอ้ย เอ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไร ตัวอะไรวะ อุ้ย อุ้ย แสบตา อืม เฮ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรวะ แม่งมาเป็น มาเป็นกิ้งก่าเลยอะ อู้ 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 อย่า มา โผล่มาอย่างงี้ โผล่มาอย่างงี้ เจ็บ โอ้โห หัวมึง หัวมึงอะ เออ อืม เออ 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 โอ้ย ไม่ไหวแล้ว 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 เปลี่ยนกระสุนก่อน เปลี่ยนก่อน ขอเปลี่ยนก่อน ขอเปลี่ยนก่อน อ๋อ อย่า เออ ลุกอีก ลุกทำไม ลุก อ้อ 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 อย่า อย่าทิ่ม อย่าทิ่ม อย่า อย่าทิ่ม อ้อ โอ้โหย อู้ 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 สองตัว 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 ไป มึงออกไป ไปไกลๆ ไปไกลๆกู เข้าใจไหม ทำ ทำกูตกใจ ใช่ ใช่ไหมฮะ เออ อ๋อ โอ้ god โอเค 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 แน่ มีเสียง งั้นกูยังไม่ไป มาเอา เอ้ย อะไรเรา เฮ้ย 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 ขา ขา เออ ยิง ขาขาดมึงก็จบแล้ว ขาขาดมึงก็จบแล้ว เข้าใจไหม และกล่องทำไมไม่แตก ฮะ เจอกระดาษนะฮะ ไม่ใช่กระดาษ text lock โอเค ไม่สนใจ ห้องนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ Service Desk ซะด้วย ให้บริการซะด้วย
Coming out of the woodwork. Fire!
เฮ้ย
Where the hell are you?
นั่นไง
Almost to the crossover tube.
เหมือนเพื่อนเราก็จะเจอเหมือนกันนะ เพื่อนเราก็เจอพวกนี้เหมือนกันนะ แต่เราอยู่คนเดียวฮะ โอ้
Just keep them out a little
โอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้ เจอแล้วนะฮะ เจอศพฮะ ไปแล้วเว้ย โอเค save นะตอนนี้ ก็ save มันไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวตอนหลังก็มาต่อกับการบินนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ คุณผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Dead Space นะ บ๊ายบายครับ ครับผม ไปละ